เช็คด่วนทำงานจนเครียดเสี่ยงผมร่วงหมดหัวจริงหรือไม่ การทำงานจนเครียดเสี่ยงผมร่วงเกิดได้หลายปัจจัยค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะ เพราะเมื่อเราเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนออกมามากขึ้น การที่ร่างกายเรามีคอร์ติซอลสูงทำให้วงจรชีวิตของเส้นผมผิดปกติ ส่งผลให้เส้นผมเข้าสู่ระยะพักเร็วขึ้นและหลุดร่วงได้ง่าย สอง ภาวะ telogen effluvium เป็นภาวะที่เส้นผมหลุดร่วงเป็นจำนวนมากในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งมักเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียดรุนแรงหรือความเครียดเรื้อรัง สาม การไหลเวียนเลือดไม่ดี เพราะความเครียดทำให้หลอดเลือดหดตัว ทำให้เลือดไปเลี้ยงที่รากผมไม่เพียงพอ ทำให้ผมขาดสารอาหารและหลุดร่วงได้ง่ายขึ้น สี่ ระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง เพราะความเครียดที่สะสมจะส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง หรืออาการอักเสบที่เกี่ยวกับหนังศีรษะได้ทำให้เกิดอาการผมร่วง สรุปแล้วเพื่อนๆที่ต้องเผชิญกับความเครียดจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานล่วงเวลา การประชุมที่ต่อเนื่อง หรือเป้าหมายที่ท้าทาย ความเครียดเหล่านี้มีผลต่อสุขภาพของเส้นผมของเรามากเลยค่ะ ดังนั้นเราจึงควรจัดการความเครียด เช่น การนั่งสมาธิ การออกกำลังกาย หรือการทำโยคะ และควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน รวมถึงหาทานอาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสี หรือว่าซิงค์เป็นส่วนประกอบ เพราะตัวแร่ธาตุสังกะสีจะไปดูแลระบบซีบัมที่ทำการผลิตน้ำมันใต้หนังศีรษะ ซึ่งการที่มีการผลิตน้ำมันออกมามากเกินไปจะทำให้หนังศีรษะมันและก่อให้เกิดปัญหาผมร่วง และตัวแร่ธาตุสังกะสีจะไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม ทำให้เส้นผมเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็หนามากขึ้น เราสามารถหาทานแร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์ได้จากหอยนางรม สัตว์เนื้อแดง ไข่ ผัก นม และอาหารทะเลค่ะ ความรู้ดีๆยังมีอีกเยอะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ